ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะฮะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเนาะวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของแอป Cashyy หรือว่า Cashyy นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับผมนะ คือแอปนี้นะครับผมซึ่งของผมตอนนี้นะครับคือไม่สามารถเข้าระบบได้นะครับผมก็คือเหมือนว่า ทางแอป จากข้อสงสัยว่าผมทำการโกงหรือว่ายังไงเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้โกงนะครับผมแต่ว่าผมได้ทำการทิ้งลิงก์ในของลงไปนะครับผมก็คือให้เพื่อนๆกดเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าที่เพื่อนๆกดลิงก์ของผมเข้ามาน่าจะกดเยอะมาสมัครเยอะเกินตามเยอะเกินนะครับผมนะก็เขาได้แจ้งว่าผมมีข้อสงสัยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ผมเอาไปแปลดูนะครับผมเขาบอกว่าผมน่าจะทำการโกงนะครับผมเขาบอกผมมานะแต่ว่าผมยังไม่ได้โกงอะไรนะครับผมแต่ว่า ก็โดนบล็อกไปที่เรียบร้อยนะครับผมเขาบอกว่าสามารถติดต่อได้นะครับผมก็คือกดตรงนี้คือติดต่อไปแต่ว่าผมกดไปไม่สามารถติดต่อได้นะครับผมนะ ก็ส่งแอป Cashyy นี้นะครับผมก็อาจจะไม่สามารถทำการถอนมาให้ทุกคนดูได้แล้วนะครับผมนะแต่ว่า ถ้าใครที่อยากดูเรื่องในการถอนเงินว่าถอนเงินยังไงเดี๋ยวก็ลองค้นหาใน YouTube ดูนะครับผมว่ามีหลายช่องที่เขาทำการถอนมาให้ดูอยู่นะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปสมัครใหม่ดูว่าสมัครใหม่ได้ไหม ใช้อีเมลใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวไปขอล้างข้อมูลแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับผม ก็โอเคนะครับผมผมก็ทำการกดล้างข้อมูลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขอกดเข้าไปสมัครใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมว่า สมัครใหม่ได้ไหมนะครับผมนะก็น่าจะไม่แน่ใจนะครับผมคือของผมโดนเขาบล็อกไปแล้วนะน่าจะที่ผมทิ้งลิงก์ไปแล้วเพื่อนๆกดเข้ามาสมัครเขาขั้นเยอะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมคือสมัครมาติดต่อเนาะก็ทำของแอปเขาตรวจสอบได้ว่าทำไมมันสมัครมาเยอะเกินเขาน่าจะกดบล็อกของผมไปนะครับผมนะถ้าของใครที่อยากกดไปแล้วก็สามารถทำงานแล้วสามารถถอนได้ก็ถอนเลยนะครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะล็อกอินด้วยอีเมลใหม่ละกันนะครับผมซึ่งของผมมีอีเมลอยู่หลายตัวนะครับผมนะอีเมลตัวแรกคือโดนเขา บล็อกไปเดี๋ยวจะสมัครตัวอีเมลใหม่นะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับผมว่ายังสมัครได้ไหมถ้าสมัครไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็คงจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมนะส่งแอปพลิเคชัน Cashyy หรือว่า Cashyy นี้นะครับผม ดูเหมือนว่าไม่สามารถสมัครได้นะครับผมนะก็ เรียบร้อยนะครับผมผมก็ไม่สามารถทำงานของแอปนี้ได้แล้วนะครับผมส่วนเรื่องในการถอนยังไงถ้าผู้ชมที่อยากไปดูเรื่องในการถอนเดี๋ยวผมจะ ไปใน YouTube แล้วก็ไปให้ทุกคน ดูว่าช่องไหนเขาทำการถอนมาให้นะครับก็ให้ทุกคนไปดูกันเลยนะครับผมส่วนผมก็ทำไม่ได้แล้วก็อาจจะ ถอนแอปนี้ทิ้งนะครับผมซึ่งส่วนเรื่องในการติดต่อไปผมก็ไม่สามารถติดต่อได้ถ้าใครรู้วิธีในการติดต่อไปของแอดมินเขาก็ บอกได้นะครับผมทิ้งคอมเมนต์หรือว่าID ทำการติดต่อของแอปนี้ไว้ใต้คลิปได้ถ้าใครรู้ก็ช่วยหน่อยนะครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำช่องที่เขาได้ทำการถอนมาให้นะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่รู้วิธีในการถอนเดี๋ยวผมจะไปแนะนำช่องที่เขาทำการถอนมาให้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมนะฮะเราก็มาในของช่อง งานฟรี Channel นะครับผมเนาะ คือถ้าใครยังไม่รู้วิธีในการถอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับผมวิธีในการถอนของช่องงานฟรี Channel นี้มาไว้ใต้คลิปนะครับผมเนาะก็ถ้าใครอยากดูวิธีในการถอนก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมเนาะ ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมก็คือของผมไม่สามารถเล่นในของแอปนี้ได้แล้วนะครับผมก็โดนเขา แบนไปนะครับผมเนาะก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมส่วนวิธีในการติดต่อไปผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะติดต่อไปยังไงนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ